สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทัมมี่ก็จะมาทำความดีกันค่ะมาเลี้ยงอาหารว่านเด็กชายกันนะคะไปดูกันเลย
ค่ะ พร้อมกันนะคะหนึ่งสองสาม ค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องนะคะสถานแรกรับเด็กชายปากเกร็ดบ้านภูมิเวทนะคะและวันนี้เรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ได้มีโอกาสต้อนรับนะคะคณะผู้ปกครองและนักเรียนนะคะโรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถมนะคะวันนี้ที่ทุกท่านนะคะได้มีจิตศรัทธานะคะได้บริจาคนะคะเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะพร้อมทั้งการจัดเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับเด็กๆในความอุปการะของเราในวันนี้นะคะแล้วก็กิจกรรมนี้เนี่ยดำเนินการมาแล้วนะคะเป็นนี้เป็นปีที่สามแล้วนะคะที่วันนี้นะคะทางคณะผู้ปกครองนะคะได้เล็งเห็นนะคะว่าบ้านภูมิเวทนะคะก็ยังเป็นหนึ่งในสถานที่นะคะที่ยังอยากให้ทุกท่านได้มาร่วมทำบุญนะคะเพื่อสร้างโอกาสให้กับเด็กๆของเรานะคะเด็กของเรานะคะเป็นเด็กชายไทยและเด็กต่างชาติค่ะอายุตั้งแต่หกขวบจนถึงไม่เกินสิบแปดปีนะคะก็จะมีทั้งสัญชาติกัมพูชาเมียนมา ลาวนะคะแล้วก็เวียดนามและเชื้อชาติโรฮิงญาด้วยเพื่อให้หน่วยงานได้ดำเนินการคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กๆตามพรบคุ้มครองเด็กค่ะพรบคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวและพรบป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์นะคะทั้งนี้นะคะก็เพื่อประโยชน์สูงสุดนะคะของเด็กๆเป็นสำคัญและในโอกาสนี้นะคะดิฉันนะคะขอเป็นตัวแทนของข้าราชการเจ้าหน้าที่ตลอดจนเด็กๆในความอุปการะทุกคนค่ะต้องขอขอบพระคุณท่านและคณะเป็นอย่างสูงค่ะที่วันนี้ได้เลือกบ้านภูมิเวทให้เป็นหนึ่งในสถานที่ให้ทุกท่านได้มาทำบุญกันในวันนี้นะคะทางเราต้องขอบารมีขององค์พระประชาบดีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพและนับถือค่ะโปรดดลบันดาลประทานพรให้ท่านตลอดจนครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมตามความปรารถนาขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกาย แข็งแรงนะคะตามเสียงของเด็กเลยด้วยอานิสงส์ผลบุญค่ะที่วันนี้ทุกท่านตั้งใจมามอบให้กับเด็กๆของเราขอขอบพระคุณค่ะ วันนี้เราอาจจะคึกคักหน่อยนะคะเพราะว่าจะมีทั้งรุ่นเดียวกันแล้วก็เป็นน้องด้วยนะคะวันนี้ที่ได้มาจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะเดี๋ยวให้เด็กๆหันหน้าเข้าหากันลูกเตรียมตัวทำกิจกรรมก่อนรับประทานอาหารพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวรบกวนนะคะน้องๆอัสสัมชัญแผนกประถมนะคะเข้าแถวเลยลูกเข้าแถวเลยนะตั้งแถวเลยนะคะ หนึ่งสองสาม เตรียมตัวรับประทานอาหารได้ครับ ได้อาหารแล้วนะครับอย่าลืมนะลูกนะหน้าที่ของเรานะครับรับอาหารแล้วนะ ต้องทำอย่างไรต่อนะครับขอบคุณครับด้วยนะลูกใครที่ได้ถาดอาหารแล้วทานได้เลยครับ ใครที่ได้ถาดอาหารแล้วทานได้เลยครับ วันนี้ก๋วยเตี๋ยวนะเรามีเพียงพอให้เด็กๆได้เติมจนกว่าจะอิ่มนะครับ พรบคุ้มครองเด็กด้วยนะคะเราจะไม่เผยแพร่นะคะบริเวณไปเพื่อเป็นการคุ้มครองเด็กๆด้วยนะคะ นะคะมีอีกจานหนึ่งน้องยังไม่ ขอหนึ่งจานค่ะน้องยังไม่ได้
รอแป๊บหนึ่ง
เรียกเพื่อนก่อนครับ
ขอความร่วมมือนะคะคณะผู้ปกครองนะคะทุกท่านเลยนะคะเราจะไม่เด็กๆตามพรบคุ้มครองเด็กนะคะลองไปนะคะขอความร่วมมือทุกท่านด้วยนะคะเราจะไม่เผยแพร่ของหน่วยงานราชการในเขตจังหวัดนนทบุรีนะคะตามมาตรการของท่านผู้ว่านะคะซึ่งไม่สามารถนะคะให้เข้าถึงนะคะในส่วนของเด็กๆได้อย่างไรคะนะคะขอความร่วมมือผู้ปกครองทุกท่านค่ะเราจะไม่ นะคะเราจะมีการเสิร์ฟน้ำนมเย็นนะคะ
เดี๋ยวผู้ปกครอง
โอเคนะ
แล้วให้เอ่อแม่มิงอนุญาตให้คนละหนึ่งชิ้นก่อนใช่ไหมคะลูกใช่ไหมคะ หยิบนะคะเราเราไม่หยิบให้น้องนะคะ หยิบเลยค่ะลูกหยิบไปใส่ถาดตัวเองไว้ก่อนเลยนะคะช้าหมดลูกช้าหมดอดกิน อ่ะเรียบร้อยตัวเล็กนี้ยังไม่ได้หยิบเลยตัวเล็กตรงนี้ฝั่งนี้นั่งมองเสียดายอยู่ข้างหลังรอรอแป๊บนึงก่อนโบอิ้งมาลูกมา หนึ่งกัน มิ โอเค แม่ปัด water please.
อ่ะรอบนี้ เอาใหม่นะ
ขอผู้ปกครองนะคะ ช่วยกันถ่ายรูปแล้วก็ไปลงในอัลบั้มให้นะคะ เพราะว่าจะได้เห็นหน้าลูกๆทุกคนนะคะ
ถ้าเพื่อนๆมีของหรืออะไรมาบริจาคได้ที่นี่นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตรงนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Tigger and Tammy Love music ครับ bye
เพื่อนๆมีของเหลือใช้อยู่ เพื่อนๆมาเอามาบริจาคที่นี่กันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์คลิปนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง Tigger and Tammy Love Music แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจในเฟซบุ๊กกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย